คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็โห มาเดี๋ยวในเกมโจ๊กเกอร์นะครับทุกคนอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เป็นเกมที่แอดไม่เคยเล่นแต่อาจจะเป็นเกมเก่าอยู่แล้วหรือ เก่าไหมเกมนี้น่าจะไม่ได้ใหม่เนาะแต่แอดแค่ไม่ได้เล่นเท่านั้นเองนะครับทุกคนแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชื่อเกมนะตามนี้เลยครับ แฟรงค์ อะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ยนกผมเรียกอีกอย่างนกเกมนกอินทรีได้ไหม <laughs> โอเคก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนทุน 1,300 นะครับต่อมาเนื่องมาจากเกมที่แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว bet 18ก็พอเอ้ย bet 21เหรอ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เกมนี้เป็นยังไงความพิเศษยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับก็ ทุนมาต่อเลยไม่ได้ถอนนะครับผม scatter มาหรือเปล่า มาให้รู้ตั้งแต่แรกเลยนะครับเนี่ย ก็มาเจอกันดึกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ในเวลา 4 ทุ่มนั่นเองนะครับทุกคน มาเช็คให้นะว่าเกมนี้น่าจะมีใครเคยเล่นอยู่แล้วเนาะแต่แอดไม่เคยเล่นเล่นครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าจะปังหรือพังนะมีแค่2อย่างแค่นั้นเอง โอ้ยไอ้นกอินทรีแดงๆคืออะไรอะ ใช่นกอินทรีไหมเฮ้ย scatter ตรวบดิแล้วก็ช่องสุดท้ายตรวบไปอีกทีไม่มาว่ะ ก็ยังไม่มาโอเคไม่เป็นไรหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราลดลงไปแล้วครับ300 บาทแป๊บเดียวเท่านั้น เอ้า scatter เข้าเถอะเข้าเสยเลยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปดู scatter กันนะครับทุกคน คิดว่าจะไม่เข้าด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> โอเค คือความโชคดีแล้วแหละทุกคนตอนนี้ scatter เข้าเรียบร้อยนะครับเป็นเกมที่ scatter เข้าง่ายหรือเปล่าเนี่ย ถ้า scatter เข้าง่ายส่วนใหญ่หน้าลายจะได้ยากนะครับ แต่ถ้าว่า scatter ยากๆหน้าลายจะมาดี จะได้ดีเนาะ อ๋อ มังกร พวกมังกร พวกนกอินทรีอะไรพวกนี้ก็คือ ถ้าเข้าในฟรีเกมมาเนี่ย มันก็จะเก็บเป็นไล่เป็นตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไง ได้อีก3อ๋อ แบบนี้เอง โอ้กว่าจะถึง30คูณ30นี่กี่สิบตัวครับเนี่ย นี่อ่ะรอบนี้5ตัว เอาเรื่องครับ สวยสวย รอบนี้อีกกี่ตัวอีก4ครับ เอาแล้วไงคูณ5ผ่าน จัดไปเข้าคูณ10แล้วนะครับทุกคน โอ้แล้วใครเคยได้คูณ30ไหมเนี่ย แบบเนี้ย หมดแล้วนะ เนี่ยได้แค่เนี้ย <laughs> โอ้ย ได้เท่าไหร่เนี่ย600โอเค รอบสุดท้ายครับ ได้2ตัว โอ้ my god จบไปที่เท่าไหร่727โอ้โห ขาดทุนนะเนี่ย ใช่ไหมขาดทุนอยู่แล้วนะ เมื่อกี้เบ็ด21เราไม่ได้ซื้อเราปั่นเข้าเองนะครับทุกคน แต่ถ้าซื้อก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เอายังไงต่อดี ไปต่อดีกว่า เบ็ด21นะครับผม เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้จริงๆต้องเจอเบ็ด18นะครับทุกคน เบ็ด18เป็นเบ็ดมงคลของแอดเอง เล่นทีไรได้ถอนทุกทีนะครับ ตอนนี้เป็น 1,700 แล้วนะครับทุกคน เราตั้งหลักที่ 1,700 แล้วไปต่อไหมครับ โอ้ย เอายังไงดีครับเนี่ย แอดว่ามันกำไรมันนิดหน่อยเองอะ400ไปต่อดีกว่านะ ว่าจะเลิกไม่เอาเนี่ยจัดต่อ เบ็ด18 เบ็ดมงคล มา ลุยครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ เราเล่นเบ็ดมงคลแล้วจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค200หมดรอบไปกี่รอบแล้วเนี่ย คูณ3ยังไม่ทะลุคูณ5เลย54ครับดอกนี้ โอเคต่อไปคูณ5แน่ อ๋อแต่มันต้องข้ามไปก่อน มันต้องข้ามไปคูณ10ก่อนถึงจะได้คูณ5นะครับทุกคน ก็เกมน่าจะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ มองดูแล้ว จะมีฟีเจอร์พิเศษยังไงก็แล้วแต่ขอให้แบบได้ถอนก็พอแล้วนะครับ ภูมิใจแล้ว <laughs> จุดประสงค์หลักคือมาเล่นเพื่อที่จะเอาถอนกลับไปนะครับผม โอเค คูณ5ผ่าน ต่อไปเข้าคูณ10หรือเปล่า โอ้ย2รอบไม่น่าจะเข้า ถ้าเข้าก็โหดเกิน อ้าว scatter ซ้อนหรือเปล่า ตรวบก็ให้ไม่มาทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับ เหลืออีก1รอบสุดท้าย โอเค ตอนรอบนี้จบไปที่607นะ ทำไมมันขนาดนี้ครับเนี่ย ตอนนี้เป็น 1,300 เท่าทุนอีกแล้ว จัดไปซื้อไปอีก900เท่าไหร่ก็ไม่รู้36ไหม เบ็ดมงคลของเราอะไรครับเนี่ย ขาดทุนได้ไง67 119โอ้โห ค่อนข้างที่จะหน้าลายค่อนข้างยากนะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกเลยคือ ถ้าเราเข้า scatter ง่าย เป็นเกมไหนที่ปั่นแล้วเข้า scatter ง่ายเนี่ย ส่วนใหญ่หน้าลายเขาจะจ่ายน้อย แล้วก็หน้าลายจะไม่ค่อยแตกหนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะเอาหน้าลายหนักๆจะต้อง scatter เข้ายาก ถ้าเข้าทีคือเตรียมถอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห รอบนี้มา5แถวเต็มๆ จัดไป มังกรกับนกนะครับ โอเค เหลืออีก1รอบครับผม คูณ10ไหม คูณ10ไหม ไม่10โอเค จบโคตรกากเลยนะครับทุกคน <laughs> อย่างเค็ม เกลือจัดๆเลย ปั่นเองแล้วกัน เบ็ด18นี่แหละ เหลือ800แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ โอ้ my god พระเจ้าทำไมมันยากขนาดนี้ โอ้โห น้องอินซี ยากเกินทุกคน scatter มาอีกแล้วไหมเอ้ามาอีกแล้วนะครับทุกคน bet 18บอกแล้วว่า bet มงคลนะครับแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับบอกแล้วว่า แสดงว่าเกมนี้ scatter ค่อนข้างที่จะเข้าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็หน้าลายเนี่ยแตกยากนะครับ คืออาจจะแบบมาไม่สุดอะ เพราะว่าตัว Y ก็จะมา2 3 4ทุกรอบอยู่แล้วนะแต่ก็มาแค่3ตัวไม่มีเพิ่มนะครับ ตืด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  คูณ3ไหมไม่คูณอีก โอ้ my god โอเคคูณ3ผ่าน54ไม่ได้คูณ5โอ้โหรอบนี้อีก5ตัว6ตัวครับ คูณ5นะครับทะลุไปเลย90ครับผม big win เหรออ๋อคูณด้วยลืม เฮ้ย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  หูมาอย่างเยอะรอบเนี้ย7ตัว มังกรบวกกับอะไรอะ มันใช่นกอินทรีเปล่าวะมันเป็นนกอะไรหงส์หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้กลับมาเป็น 1,500 แล้วเหรอโอ้โหสุดยอด เราสามารถซื้อ bet 18ได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เอาแจ็คพอตหมุนมาดิครับ อะไรครับ mini minor major grand ว่าไปไม่ได้อะไรเลยนะครับผม สุดจัดเลยเล่นอย่างนานเฮ้ย feature อะไรอะ feature อะไรอะมีอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่รู้เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> มันคือ feature เสก ตัวอะไรอะ มันเหมือนมันไม่ใช่มันเหมือนมันเป็นหงส์ปะ มันเหมือนมันไม่ใช่เนี่ยครับทุกคนมันเหมือนไม่ใช่นกอินทรีนกอะไรแล้ว ไม่ใช่แน่นอนอะมองทรง มังกรนี่น่าจะคู่กับไอ้พวกหงฟ้าอะไรพวกนี้ครับทุกคน เกมนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองซื้อ bet 21มาดูนะเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นมานานแล้วนะครับทุกคน โคตรเค็มมาบอกเลย คูณ3 63จัดไป เรื่อยๆนะครับทุกคนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะดูแอดก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็คือแย่อยู่ <laughs> แย่อยู่แย่หนักๆเลย สู้มาจัดๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้คือยาวนานมาก ตอนนี้ประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับทุกคน ก็เล่นตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะ โอ้โห สุดจัด โอเคเหลืออีก2รอบครับ scatter ไม่ซ้อนเลยนะเกมนี้แต่ว่า scatter เข้าจาก หน้าลายข้างนอกมาแต่ไม่ซ้อนเลยเท่าที่สังเกตนะครับ แล้วก็คูณ10ก็ไม่เคยถึงเหมือนกัน โอเครอบนี้ก็จบไปอีก672นะ จะซื้อได้ไหมเนี่ย bet 21เนี่ย 1,000 เนี่ย 1,083มัน 1,092 ลง bet หนึ่งเหลือ bet 18โอ้โหเป็น bet ที่แอดชอบอยู่แล้วด้วยนะครับ เอา กดยังไม่ได้กด <laughs> โอเคกดต่อนะครับ bet 18นะครับทุกคนตอนนี้ โอ้เกมนี้ทำไมมันแบบเกมนี้แบบกินเวลามากนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับกดติดตามแอดไว้นะครับแล้วก็ฝาก เขาเรียกอะไรอะ ปุ่ม Subscribe กับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาแอดแจ้งอะไรจะได้ยินแล้วก็จะได้เห็นนะครับ จะได้ยินเสียงแอดเด้งไปเลยนะครับผม จะมีกิจกรรมเดี๋ยวมีกิจกรรมพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรม ประมาณว่า แจกเครดิตอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนคนละ100นะครับมาร่วมเล่นกันได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะโพสต์ให้นะครับ เดี๋ยวแอดตื่นแล้วโพสต์เลยพรุ่งนี้ แต่น่าจะสายอยู่ โอเคคูณ5ผ่านคูณ10สักทีเถอะเหลืออีก4รอบเนี่ยเอารอบหนึ่งสัก6 6 7ตัวอย่างเงี้ย น่าจะขึ้นคูณ10ได้นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ3ตัว โอ้โหส่วนใหญ่จะได้3ตัวนะครับทุกคนโอเคเหลืออีก2รอบ รอบนี้เท่าไหร่ ไม่มีสักตัวเลย <laughs> โอ้ย แต่เราน่าจะซื้อได้ต่อนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน927นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับรอบนี้ ก็เดี๋ยวซื้อได้อีกรอบนึงนะเนี่ยเอ้าแจ็คพอตหมุนอีกแล้ว สงสัยจะให้แจ็คพอตหรือเปล่าเกือบได้อะไรนะเมื่อกี้สี ไม่เป็นไร นี่แหละ จะเล่นจนกว่าจะหมด แล้วก็จะเล่นจนกว่าจะได้กำไรนะครับทุกคน กำไรจริงๆทีแรกมันได้แค่300 400ก็แอดก็เลยยังไม่ได้แบบถอนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเห็นว่าไม่ค่อยได้เล่นก็ต้องเล่นเอานานๆทีเอาให้สุดไปเลยนะครับผม ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ เราพยายามแล้วก็คงต้องถอนเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ big win นะครับ ดอกนี้315เฮ้ยทำไมแพงจัง โอ้โห เต็มช่องเลย สวยครับ คูณ5คูณ5คูณ5กำลังไป โอเค คูณ3นะ5 4 20 2 700ไม่กะเลยไหมครับผม เอาแล้วไงรอบนี้ จะคูณ5หรือเปล่า โอเค คูณ5นะทุกคนดูว่าได้เท่าไหร่ หน้าลายได้90 95 เอ้าทำไมไม่คูณอ่ะ แอดเข้าใจผิดใช่ไหมเนี่ย โหเกือบคูณ10โอเคเหลืออีก2รอบมาอย่างนี้สักรอบหนึ่งนะรู้เรื่องเลย ชึบชึบไม่รอดว่ะ 1,500แล้วครับทุกคนตอนนี้ รอบนี้กำไรเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมานะครับ โอเค ก็จบไปที่ 1,576 ครับผม กลับมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย 1,697 อีกแล้วนะครับ โอ้โห สุดจริง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอายังไงดีวะ ปั่นเบ็ด18ไปก่อนเหรอ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มา ไม่น่ากดเลย <laughs> ใจร้อนแล้วนะครับตอนนี้ คือเล่นกันมานานสุดๆเลย ก็ขอบคุณที่ดูกันอยู่นะครับผม ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ ดูเพลินๆก่อนนอนยังได้เลยนะครับทุกคนก็เสียงแอดก็อย่างที่รู้กันอยู่หล่ออยู่แล้วนะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย มีชมตัวเองก็มา โอเค ตอนนี้เป็น 1,600 แล้วนะครับทุกคน เราตั้งหลักที่ 1,600 นะ แล้วเราจะไปกันต่อนะครับ นี่คือสูตรของแอดเลยนะทุกคน โอเค ก็มา 1,600 แล้วเบ็ด18เหมือนเดิม มา แอดจะแบบว่าทำให้มันเป็นแบบเหมือนเราเพิ่งเริ่มเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน เกี่ยวเปล่าไม่รู้แต่แอดก็มีความรู้สึกแบบนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวแอดจะซื้อเป็นรอบสุดท้ายวัดใจไปแล้ว ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราเอาเงินที่เหลือตรง balance เนี้ยไปเล่นเกมอื่นนะครับผม แต่ถ้าแตกได้มากกว่าก็โชคดีไปนะครับรอบนี้ แต่ดูๆแล้วมันแตกยากครับทุกคน ได้อยู่ 200-300 400 แค่นี้เองนะ เดี๋ยวเอาไม่ใช่กำไรสิ เอาทุนที่เหลือไปเล่นก็ได้ ถ้ามันไม่ให้ โอเคคูณ3ตรวจไปดิ เท่าไหร่50คูณ3ไหมไม่คูณเหรอ เริ่มงงกับเกมนี้เฮีย ยังไงเนี่ยงงหมดแล้ว <laughs> โอเคคูณ5ไหม โอ้โหไม่คูณ รอบที่8แล้วครับ ชึบชึบชึบอันนี้คูณ5แน่นอนนะครับทุกคน59งงมากนะครับคูณยังไงวะเนี่ย โอ้โหจะไปคูณ10ด้วยบอกเลย ต้องจัดอีกรอบแล้วทุกคน <laughs> หัวร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือมันเกินไปไหมอ่ะ เบ็ด27ไปเลยมา สงสัยต้องแบบหนักๆหน่อยแล้วแหละ เพราะว่าแอดกะว่าแอดจะเหลือไปสัก ไม่กี่ร้อยนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้มันยังเหลือเป็นพันอยู่นะเหมือนเพิ่งเริ่มมาใหม่นะ ต้องจัดต่อแล้วมาแล้วไง scatter มาหรือเปล่า bet 27เอ้า มาครับผม เอาดิจัดไป สวยครับสงสัยจะแตก bet หนักแน่เลยครับทุกคนเกมนี้มันเหมือนกะแล้วว่ามันเหมือนอันๆอยู่นะครับทุกคน เอาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหสวยจัดเลยบอกเลยดีนะตัดสินใจเล่นต่ออ่ะเมื่อกี้กะว่าต่อสักเหลือสัก 500-600อย่างเงี้ยแอดก็จะเอาไปเล่นเกมอื่นนะครับผมแต่ทีนี้มันเหลือเป็นพันอยู่แอดเลยตัดสินใจเล่นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแอดเอามา 1,300 ไง โอเคก็ ดูกันแล้วกันนะครับรอบนี้ bet 27ด้วยโมโหเมื่อกี้เพิ่ม bet มา <laughs> เข้าเฉย scatter เข้าง่ายนะเกมนี้ มีใครเข้าง่ายเหมือนแอดไหม แล้วก็บางทีแบบทำไมที่ ผมเล่นอยู่ไม่เข้าไม่ได้เหมือนแอดนะครับผมบอกไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้มีบางคลิปอะผมบอกไปแล้วว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้เหมือนกันตลอดนี่ แต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันนะครับค่ายที่แอดเล่นอยู่ก็บอกไม่ได้นะครับเพราะแอดเล่นเยอะมากนะครับไปดูเอาเองแล้วกันนะ จะคูณ10ได้ไหมอ่ะเฮ้ย mega win 945ครับ โอ้โหรอบนี้น่าจะได้เลิกนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็น 1,500 แล้วอะไม่เลิกก็ไม่ไหวแล้วนะทุกคน แอดเองก็ มือจะหงิกเอานะครับคูณ10ด้วย เอาเรื่องครับ เสียดายนะครับ คูณ10เท่านั้นเพราะว่าเราไม่มีสปินจะไปต่อแล้ว โอเคตอนนี้เป็น 3,000 แล้วอะทุกคน เอาเรื่องอะ คุ้มอยู่นะแต่กำไรประมาณเราถอน 3,000 นะครับทุกคนเอาเดี๋ยวกดตรงกลางแล้วกันขวา ได้เท่าไหร่เอ่ย80นะครับซองเต็มเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โหเล่นยังไงให้ซองเต็มนะครับเล่นแบบแอดนี่แหละทุกคนก็ เล่นมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะ ดูเวลาแล้วนะครับทุกคน สุดจัดนะครับ โอเคก็ขอบคุณที่เอ้ย 3,100 เหรอไม่เอาเราเอา 3,000 พอ ไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ แอดจะบอกว่าเกมนี้ ทำให้แอดแบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะคืนนี้ น่าจะเจอกันพรุ่งนี้เลยนะเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าล้าเลยนะเจอเกมเดียว เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ พรุ่งนี้แอดจะเล่นบ่อยหน่อยแล้วก็มีกิจกรรมจัดขึ้นให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันอะไรอะวันพุธไหม พรุ่งนี้วันพุธนะครับทุกคน วันพุธหันษานะเดี๋ยวเจอกันนะโอเคก็มีไหมเบ็ด4ไม่มีได้แค่เบ็ด6เหรอ เอ๊ะ เหมือนจะโอเคไม่เป็นไรก็ถอน 3,000 นะครับผมเอาเป็นว่าเราเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ดูกันมายันจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่คนที่แวะมาดูแล้วไปแล้วด้วยนะ <laughs> ผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าฟังเพลินๆก่อนนอนได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะใส่เพลงไปด้วยนะครับโอเคก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับสุดยอดจริงๆเกมนี้พอเลยแอดเข็ดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ขอพักผ่อนแล้วกันแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับก็ฝันดีเอาเกมนี้บอกฝันดีไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บายครับผม